ต้องคอยให้เลือดเป็นประจำหลังจากที่คุณแม่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซนตินนะคะก็ได้นํามาให้ไม้เนี่ยทดลองทานพอทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายของเราอะ่ะดีขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงขึ้นตัวที่เราซีดเหลืองเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอาการที่เราไม่มีแรงคอยนอนอยู่ตามโซฟาหรือตามอะไรไปไหนเนี่ยเราจะเพียอยู่ตลอดเราก็มีแรงขึ้นมาสามารถออกไปวิ่งเล่นเหมือนกับเด็กคนอื่นได้ ชัญญาตรงเที่ยงตัวไม้เนี่ยได้ป่วยเป็นโรคทาราสซีเมียตั้งแต่กําเนิดแล้วก็มีอาการของโรคเนี่ยจะเป็นไข้บ่อยแล้วก็มีตับโตม้ามโตระบบอาหารเนี่ยไม่ย่อยซึ่งตอนที่เวลาไม้ป่วยเนี่ยมัจะมีไข้สูงอยู่ตลอดเวลาแล้วไม้ต้องคอยให้เลือดเป็นประจำหลังจากที่คุณแม่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซนตินนะคะก็ได้นำมาให้ไม้เนี่ยทดลองทาน พอทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงขึ้นตัวที่เราซีดเหลืองเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอาการที่เราไม่มีแรงคอยนอนอยู่ตามโซฟาหรือตามอะไรไปไหนเนี่ยเราจะเพียอยู่ตลอดเราก็มีแรงขึ้นมาสามารถออกไปวิ่งเล่นเหมือนกับเด็กคนอื่นได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องคอยนอนอยู่ตลอดเวลาคือไม่มีแรงแต่หลังจากที่เราได้ทานตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอาการภูมิแพ้หรือเวลาเราเป็นไข้หนักจนที่เราต้องเข้าโรงพยาบาลต้องคอยให้เม็ดเลือดต้องคอยเติมเลือดอยู่ตลอดเนี่ยเราก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแต่หลังจากที่เราทานตัวเนี้ยมาตลอดมาเรื่อยๆจนปัจจุบ,บันเนี่ยมายอายุ2ี่ปีแล้วเนี่ย,ยไม่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็ไม่ต้องให้เลือดสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกับคนทั่วไปซึ่งหลายคนก็จะไม่ทราบว่าม่ป่วยเป็นโรคธาตุนี้อีก สิ่งที่มายได้เนี่ยคือหสุขภาพเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่จําเป็นจะต้องให้เลือดเหมือนทุกครั้งซึ่งเวลาที่เราป่วยเราเป็นไข้เนี่ยเราสามารถคื้นตัวได้เร็วกว่าปกติซึ่งโรคทาลเซเมียนะคะเป็นโรคทางพันธุกรรมไม่สามารถที่จะรักษาหายได้แต่เราสามารถฟื้นฟูสุขภาพร,ร่างกายด้วยสารอาหารบำรติที่ทําให้เรา มีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นใช้ชีวิตได้ยอย่างคนปกติทั่วไปไม่มีอาการของโรค